เวลาที่ผมละศีลอดอะครับ เอาจริง ๆ คือกินได้ไม่เยอะมากเลย ทั้ง ๆ ที่เราอดมาทั้งวัน ท้องมันว่างทั้งวัน อันนี้มันเป็นเพราะอะไรครับ?
เมื่อกี้ที่พี่พูดไปนิดนึงเลยครับว่าเป็นเพราะกระเพาะเราหดเรากินไปนิดนึงเนี่ยมันก็รู้สึกเต็มละเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผลประโยชน์ของการอดอาหารในรอมฎอนเนี่ยนะครับถ้าถ้าเรามองในมุมของวิทยาศาสตร์หรือทางกายภาพเนี่ยมีหลายสิ่งอย่างเป็นกลไกที่ทำให้เราควบคุมอาหารที่เรารับลงไปแล้วทำให้เราเนี่ยดึงแคลอรี่ดึงไขมันสะสมดึงพลังงานสะสมที่เป็นส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้งาน
อ๋อ ครับ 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 ด้วยเหตุผลนี้เอง เพราะผมก็คือแบบบางทีอยากจะกินอีกนะ แต่พอมัน อ แค่นี้เลย
คือถ้าจะมากกว่านั้นเนี่ยคือต้องอยากกินเพราะอาหารมาน่ากินหรือว่าถูกบังคับแล้วล่ะครับ และนี้เราเห็นก็คือว่าเป็นนิสัยเสียของมนุษย์และมุสลิมก็เป็นเยอะด้วยในรอมฎอนเนี่ยในคนที่กินอาหารบุฟเฟ่ต์ตามที่ต่างๆหรือว่าไปสั่งอาหารมาเนี่ยจะมีอาหารเหลือเยอะมาก
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาก่อนจะละศีลเราสั่งอาหารเนี่ยอะไรก็ดูน่ากินไปหมดเราจะประเมินตัวเองได้ไม่ค่อยถูกถ้าถ้าไปทำอุมเราะห์หรือเดินทางในช่วงวันในในโรงแรมมุสลิมเนี่ยจะมีอาหารเหลือตามโต๊ะเยอะจนกระทั่งเรารู้สึกเสียดายนะครับ
โมบายเซ็ต
แบบโบบัสเซ่ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะต้องระวังนะครับบางโรงโรงแรมเนี่ยหรือบางที่เนี่ยเขาก็จะจัดและพยายามทำให้ค่อยๆเอาอาหารมาตั้งมันจะมีบางส่วนที่ไม่เคยถูกแตะเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็อาจจะมีองค์กรบางกรหรือกลุ่มบางกลุ่มที่ไปขอพวกเนี้ยที่อันนี้ยังไม่ถูกแตะเนี่ยนะครับมารีแพ็คแล้วก็ไปแจกจ่ายตามชุมชนคนยากจนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าอยากให้ทำเนี่ยเป็นเป็นนิสัยเรื่องปกติใช่ครับเก็บไว้เป็นส่วนของคนบางคนได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ
ครับ เป็นแคมเพนที่ดี